รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มนุษยชาติได้คิดค้นการสื่อสารเพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆมากมายแต่ด้วยความหลากหลายทางเชื้อชาติและเผ่าพันธุ์มนุษย์เริ่มใช้สัญลักษณ์ต่างๆถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ร่องรอยของอดีตและไม่สูญสลายไปตามกาลเวลา เวลาผ่านไปหลายพันปีมนุษย์ไม่เคยหยุดพัฒนาวิวัฒนาการของการสื่อสาร จนในที่สุดได้ก่อเกิดการสื่อสารภายใต้การถอดรหัสรูปแบบใหม่ของโลก ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Davinci เกมถอดรหัส สวัสดีแฟนๆนักถอดรหัสครับตอนนี้คุณเอ๋ยยังคงอยู่กับเราเช่นเคยไปชมกันต่อว่าวันนี้เธอจะสะสมแชมป์เพิ่มได้อีกสมัยหรือไม่
Davinci ขออีกสองพยางค์ สองพยางค์ รหัสเสียงมาครับ
สิบสามนาฬิกาอยู่สูงกว่าสรพงษ์ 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 สิบสามนาฬิกาอยู่สูงกว่าสรพงษ์
เอ้ยครับ
บ่ายเบี่ยง
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่
มาถึงเบอร์หก
และหมดเวลาแล้ว
ของดิฉันค่ะคุณน็อตนะคะ
ครับ
คุณน็อตคะถอดรหัสว่า
เบื่อหน่ายครับ
เบื่อหน่ายเพราะว่า
บ่ายเหนือ
ถูกต้องครับรับไปอีกหนึ่งพันครับ
และรับไปอีกนะคะนอกจากเงิน steal นะคะ gift set จากดีน่านมถั่วเหลืองค่ะสูตรผสมงาดำสองเท่านะคะเพิ่มประโยชน์ทุกวันดีทุกวันให้คุณน็อตค่ะ
สิบสามนาฬิกาคือบ่ายนะครับอยู่สูงกว่าสรพงษ์ก็คือเหนือสูงคือเหนือนะครับแล้วก็ใส่ไม้เอกจากอาเอกสรพงษ์เข้าไปเป็นบ่ายเหนือหวนกลับเบื่อหน่ายสุดยอดครับ
ค่ะ
ไม่เป็นไร สู้กันใหม่ตอนนี้นะครับเอ๋ยมีอยู่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับคุณพริ้งแพรมีอยู่ เจ็ดพัน อัตโนมัติครับคนละ สองพัน ตรงกลาง สี่พัน ตรงกลางครับ Davinci ขอสามพยางค์ รหัสภาพมาครับ พิมพ์แพรครับ
ไดนาโม
ไม่ใช่ครับ ไม่ได้กันนะครับไม่เป็นไรไม่มีใครได้เลย
ไม่มีใครได้เลยตรงนี้ ค่ะ
อันนี้ค่อนข้างที่จะต้องสังเกตมากๆนิดนึงนะฮะ ภาพแรกคือมีไดใหญ่และ
ไดเล็ก
วงอยู่ที่
ไดเล็ก
ไดเล็กภาพที่สองนะครับเห็นเลยว่าหน้าหนาวแน่นอนหิมะตกนะฮะท่วมเลยภาษาอังกฤษ
ค่ะ อะไรคะ
ฤดูหนาวคือ
Winter
winter ภาพที่สามเจ้าบ้านสี่สิบแปดคะแนนส่วนทีมเยือน
Yes ทีมเยือนค่ะ
สิบหกคะแนน วงอยู่ที่สิบหกแปลว่า วงอยู่ที่ทีมที่ไม่ ไม่วิน
ไม่วิน
ที่ไม่ชนะเพราะฉะนั้นเราตัด win ออก ก็เลยเหลือแค่เตอร์จาก winter นะครับผมรวมกันกับไดเล็กเป็น director ออกเสียงให้ถูก director
Rector
Davinci ขอคืน สี่พัน ครับ
โอ้โห โอ้ยไม่วินจ้า
ครับผม
ครับผม
มาครับคนละ สองพัน ตรงกลาง Davinci ขอ สี่พยางค์ สี่พยางค์ รหัสเสียงมาครับ
ท้อวิชาคำนวณเลข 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 ท้อวิชาคำนวณเลข
นี่ไงไม่วินปุ๊บไม่มีใครวินทั้งนั้นเลยค่ะตรงนี้
ไม่มีใครวินทั้งนั้นเลย
ค่ะ
อันนี้ อันนี้ก็ต้องแบบว่านะฮะใช้แบบว่าความรู้ในเรื่องของอาหารหรือผลไม้กันนิดหนึ่งนะฮะ
ยังไงนะคะ
ลูกท้อคือพีชนะครับพออีชอพีช
ค่ะ พีช
นะครับส่วนวิชาคำนวณเลขก็คณิต
คณิต
นะครับพอมารวมกันแล้วออกเสียงว่าพีชคณิต
โอ้โห
Davinci ขอคืนสี่พัน ไม่ได้ใช้สิทธิ์กันเพราะฉะนั้นนะครับต้องลงอัตโนมัติกันอีกรอบนะครับเออยังมีอยู่ เจ็ดพัน นะครับแต่พริ้งแพรนะครับมีอยู่ สามพัน ลงมาก่อนครับคนละ สองพัน ตรงกลาง เป็น สี่พัน ซึ่งทำให้คุณพริ้งแพรนะครับเหลืออยู่ หนึ่งพัน แต่ถ้าเกิดดึงกลับไปได้ก็เสมอกันอีก เสมอกันที่ ห้าพัน สี่พัน ตรงกลางครับ Davinci ขอสองพยางค์ สองพยางค์ รหัสเสียงมาครับ
น้องพ่อ ทำการแสดง น้องพ่อ ทำการแสดง น้องพ่อ ทำการแสดง
ไปครับ
โอชาค่ะ
โอชา ถูกต้องครับผม น้องพ่อก็คืออา ทำการแสดงก็คือโชว์ อาโชว์ผวนกับโอชาอร่อยเชียว เก้าพัน ต่อ หนึ่งพัน ครับ สู้ๆครับ ต้องสู้เท่านั้นสมาธิต้องอยู่กับเรา พันสุดท้ายแต่เราก็สามารถพลิกสถานการณ์ได้อย่างแน่นอนถ้าเรา นะตั้งสมาธิให้ดีและถอดรหัสให้ได้ไวๆ หมดหน้าตักคุณพริ้งแพรครับ
สู้ๆจ้าเป็นแพร
Davinci ขอ สองพยางค์ รหัสภาพมาครับ สองพยางค์ รหัสภาพมาครับ เอ๋ยครับ
หนักกวางนางกวักค่ะ
นางกวัก แชมป์สมัยที่สิบหกครับ แล้วขอเสียงปรบมือดังให้กับคุณพริ้งแพรด้วยครับอีกนิดเดียวเท่านั้นเอง
โอ้โห สูสีเลยเมื่อกี้
อีกนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ
พันกิโลกรัม หนักแน่นอนและภาพที่สองกวางหนักกวางผวนกับนางกวักไปพร้อมกันแต่
แม่ เธอถึงก่อนครั้งนี้เธอถึงก่อน
เธอถึงก่อนจนได้ สมแล้วที่เป็นแชมป์จริงๆขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณพริ้งแพรครับขอบคุณมากครับ และแชมป์ของเราก็แน่นอนที่สุดไปต่อครับอีกสี่สมัยเท่านั้นเธอจะได้จาก Davinci ไปอีกหนึ่งล้าน ซึ่งตอนนี้เธอสะสมไปได้นะครับในสมัยที่สิบหกอีก หนึ่งหมื่น รวมทั้งสิ้นเป็น หนึ่งแสน เจ็ดหมื่นสองพัน บาทครับ
โอ้โห นี่เป็นเล่นนะเห็นบอกว่าแบบตอนแรกพอสิบสมัยปุ๊บเนี่ยเริ่มไม่ค่อยคาดหวังแล้วขอดูทีละสมัยตอนนี้ คุณคะคุณเข้าเขาดาวสี่สมัยคุณจะถึงยี่สิบแล้วนะ
ตอนนี้เนี่ย ก็เหลือแต่ตัวท็อปๆจี๊ดๆทั้งนั้น
ถูกต้องค่ะทุกคนพึงจะระมัดระวังเพราะว่าหน้าต่างเนี่ยมีหูประตูเนี่ยมีตาแต่ตอนนี้ขอหาคนที่มีใจลงไปสู้กับเธอคนนี้หน่อยละกันค่ะแรนดอมกันเลย เอาแล้ว
อ่ะมาจริงๆยังไม่ได้ steal เลย
เอาแล้ว เป็นไงพอเจ้าบทเจ้ากลอนหน่อยนะดาวเด่นเลย นี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณเพชร
สวัสดีครับ
ตายแล้วนี่ขอท่าตอนที่คุณกดแล้วคุณจะตอบหน่อยสิอันน่านี่ เน่ <laughs> ข่มขวัญมีข่มขวัญนี่เพชรคะ
ครับผม
ปกติดู Davinci ไหมอะ
ดูครับดูประจำครับ
เคยเคยเห็นใครที่กด steal แล้วมีการเต้นอย่างนี้ไหม
ไม่มีนะครับ
คุณเป็นคนแรก
ครับผมบ้าๆบอๆครับ
ทั้งหมู่บ้านคะปรบมือให้เขากันเลยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พ่อหนุ่มอารมณ์ดีของเรานะครับคุณเพชรครับ
ครับผม
ปัจจุบันทำอะไรอยู่ครับ
อ่าเป็นพนักงานประจำครับ
พนักงานประจำ
เป็นพนักงานบริษัทครับ
พนักงานบริษัทนะครับ
ครับผม
อ้าวไป Davinci ใส่ให้คนละหมื่นครับและสู้กันมาคนละ สองพัน ตรงกลาง รหัสแรกครับ Davinci ขอหนึ่งพยางค์ หนึ่งพยางค์รหัสเสียงมาครับ
ค่าความเป็นกรดเบส หนึ่ง ค่าความเป็นกรดเบส หนึ่ง ค่าความเป็นกรดเบส หนึ่ง
เบอร์แปดกดแล้วนะครับทีมสตีล
ค่าความเป็นกรดเบสหนึ่ง
คุณเพชรครับ
ด่างครับ
ฮะ
ด่าง
ไม่ใช่ครับ
ค่าความเป็นกรดเบส หนึ่ง ค่าความเป็นกรดเบส หนึ่ง
ไม่ได้เกือบเกือบเมื่อกี้แต่คำตอบที่ถูกต้องคือ
มาจนได้ค่ะ คือ
โฟนครับ
phone หรือที่แปลว่าโทรศัพท์
ค่ะ
ถูกต้องครับผม
เยี่ยมยอด รวมถึงนี่ด้วยค่ะ gift set จากดีน่านะคะนมถั่วเหลืองสูตรผสมงาดำสองเท่าให้กับนี่เลยคุณต๊อบค่ะ
ค่าความเป็นกรดเบสนะครับก็คือ pH
ค่ะ
นะครับส่วนหนึ่งก็ one O N E P H O N E อ่านว่า
โอน
phone หรือโทรศัพท์นั่นเอง ไม่เป็นไรเพราะว่าเพิ่งเริ่มนะครับผม ดีแล้วจะได้ไม่เครียด
ดีครับดีครับ
รู้จักที่จะเสียก่อน ก่อนที่เราจะได้
ตอบไว้ก่อนครับ
ดีครับ
นี่ไม่ให้เสียสิทธิ์ไง
ดังเลย <laughs> ชอบมากพอกดมาปุ๊บดังชัวร์
<laughs>
อ่ะสู้กันไปครับคนละ สองพัน ตรงกลางครับรวมเป็น สี่พัน ใครได้กลับไปเท่าทุนที่ หนึ่งหมื่น ต่อ หกพัน หรือจะหลุดไปและเสมอกันที่ หกพัน Davinci ขอ สองพยางค์ สองพยางค์ รหัสภาพมาครับ
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
ไม่ได้เลยค่ะ
ภาพแรกและภาพที่สามนะครับผมถ้าเกิดเรามาติดกันก็คือภาพของคน นะครับหนึ่งคนแต่เราถูกแยกออกไปคำว่าคนเลยถูกแยกนะฮะ ภาพแรกเลยกลายเป็นเหลือแต่คอควายภาพที่สองวอแหวน
ค่ะ
ภาพที่สามนอนหนู
ค่ะ
อ่านว่าควรและภาพที่สี่ภาพสุดท้าย
ค่ะ
ภาพของต้นสนควรสนผวนกับคนสวน Davinci ขอคืน สี่พัน ครับ แจกรัวๆแจกรัวๆแต่อย่างไรก็ดียังเหลืออยู่ หมื่นสองพัน แบ่งกันอยู่คนละ หกพัน ครับสู้กันใหม่ครับคนละ สองพัน ตรงกลาง และหน้าน้องเอ๋ยตอนนี้ก็เม้งผมมาก
<laughs>
อ่า
อืม
อืมเพราะจริงๆแล้วเปล่าหรอกครับเริ่มเหนื่อยเริ่มล้าแล้วเหมือนกันนะฮะเพราะว่ายืนอยู่นานมาก
อ่า
Davinci ขอ สี่ พยางค์ สี่พยางค์ รหัสภาพมาครับ สี่ พยางค์ สี่พยางค์ รหัสภาพมาครับ สี่พยางค์ครับ สิบวินาที เปิดครับ
ฝรั่งขี้นกค่ะ
ฝรั่งขี้นกถูกต้องครับ
โอ้โห
ครับผมเชื่อว่าหลายๆคนก็ต้องคิดเหมือนกันว่า เอาคำนี้มาจริงๆเหรอ
ใช่หรอ
มันจะใช่เหรอ
<laughs>
คุณบอยก็ได้เหมือนกันแต่ไปไม่ถึงภาพแรกเป็นภาพของเด็กฝรั่งที่นั่งทำการถ่ายท้องอยู่นะฮะหรืออุจจาระหรือในหน้าที่นี้ก็ขี้นั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ อ่า
นะฮะฝรั่งขี้ตรงๆเลย
ค่ะ
นะครับและภาพที่สองก็คือภาพของพี่นกสินใจหรือพี่นกฝรั่งขี้นก แปดพัน ต่อ สี่พัน ครับ เอาละเราเลิกแจกสักที
นี่
เราต้องมาสู้กันแล้วพี่เพชร
ดูการเรียก
เขาแปดพันเราสี่พัน
ของคนคนนี้
สู้เท่าไหร่ครับ
หมดหน้าตักไปเลยครับ
โอ้ย
ฮะ
สี่พันไปเลยครับ
โอ้ย แม่ ใช่
เดี๋ยว
ชอบหน้านี้มาก
เดี๋ยว เจ้าหันไปครับ
ชอบหน้านี้เลย
เก่งปะล่ะ
เออ
เออ
ถ้าให้ผมอีกสองวิก็เสร็จผมเหมือนกันครับ
เอ อ
เออ
จริงรอจะเป็นคนใส่เงินเองเนี่ยแหละครับ
อ๋อ
อ๋อเพื่อที่จะได้ขึ้นนำ
ผมเลยไม่กดตอบ ครับ
พี่คิดพูดตรงๆนะได้ยินแว่วๆมาเป็นข่าวลือนะว่าตอนแรกเขาจะใส่เนี่ยเขาคิดว่าเขาจะมีโอกาสใส่เขาจะพูด
ครับ
แปดพัน เลย
อ๋อ
เขาพูดจริงๆ
อ่า
แต่ปรากฏว่าคืออ่ะโดนคือดาวินชีไปบ้างอ่ะหลุดมาทางนี้บ้างทำให้เงินเขาเนี่ยไม่ได้เหลือถึงถ้าเหลือถึงเขาใส่
อ่า
แปดพัน แล้ว
แต่ไม่ต้องห่วงเพราะยังไงก็ แปดพัน อยู่ดีเพราะบอกใส่มาสี่ก็ต้องเอาของเหยอีกสี่
ค่ะ อ๋อ
มาเป็น แปดพัน ตรงกลาง
นี่ดิฉันขอปรบมือให้กับความกล้าหาญของคุณคุณเพชร จริงๆ คุณคือ
โอ้ขอ
คุณคือตำนานของหมู่บ้านเรา
ขอเดี๋ยว เอามา แปดพัน ตรงกลาง
โอ้โห
โอกาสสุดท้ายของพี่เพชรและเป็นโอกาสขึ้นนำพลิกชีวิต
ใช่แน่ๆนี่
พลิกโอกาส เรามาดูกัน
มานั่งดูเลย
กับรหัสสุดท้ายของเขาหรือเปล่าที่ดาวินชีขอ สองพยางค์ สองพยางค์สมาธิครับมือที่โพเดียมตาที่จอหูเตรียมฟัง รหัสเสียงมา
หลังของเล่น หลังของเล่น หลังของเล่น
เอ้ยครับ
ท้ายทอย
กลัวเวลาจะหมดเหรอ
ไม่ดิฉันชอบพอกดปุ๊บคุณแม่แบบอู้
กำลังจะ
ไหลโยกอะไรโยก
ผมกำลังจะไปแล้วอะ
ตอบว่า
ท้ายทอยค่ะ
ท้ายทอย ขอบคุณพี่เพชรมากๆขอบคุณงามๆแชมป์สมัยที่สิบเจ็ดครับ
ขอบคุณ
โอ้โห
โอ้โห
หลังของเล่นก็คือท้ายหลังก็คือท้ายของเล่นก็คือทอยนะภาษาอังกฤษหลังของเล่นก็ท้ายทอยนั่นเอง
ค่ะ
แชมป์สมัยที่สิบเจ็ดอย่างง่ายดายกับเงินสะสมอีก หนึ่งหมื่นสองพัน ที่อภินันทนาการมาจากผู้ชายใจดีคนนี้พี่เพชรครับกลับไปดูแลภรรยาต่อครับ
คุณเพชรค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ดิฉันชอบคุณดิฉันชอบคุณ
ยินดีครับ
ดิฉันชอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอเดินเต้นออกไปได้ไหมคะดิฉันชอบคุณเหลือเกิน
ห้าสี่สามสอง
สามสองเอานับเองด้วยเออเออ
เออ นี่
ดิฉันว่าชื่อเสียงเขาจะอยู่กับ Davinci ไปอีกนานแสนนานเลยนะคะ
นานแสนนานมากต้องมีไฮไลท์แน่นอนสิ้นปีเดี๋ยวได้ดูกัน
ค่ะ ใช่
แต่ว่าเขาเป็นคนที่กลับมาทำให้ ความตึงเครียดหายไปหมด
ถูกต้องค่ะ
จากในสตูของเรารวมถึงแน่นอนน้องเอ๋ยแชมป์ของเราด้วย
อืม
แต่คราวนี้สิความเครียดน่าจะตกไปอยู่ที่หัวหน้าทีมสตีลและทีมสตีลเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าคนอย่างพี่หยกจะแบบ คันไม้คันมือจะลงแล้วนะ
อืม ค่ะ
หรือเปล่าเพราะฉะนั้นให้ทุกคนกลับไปจูแล้วก็ให้แชมป์สาวน้อยของเรากลับไปพักกันดีกว่าและเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่กับอีกสามสมัยสุดท้ายว่าเธอจะคว้าเงินล้านไปจาก
ค่ะ อื้อฮือ
Davinci ได้หรือเปล่าสามสมัยเท่านั้นห้ามพลาดกับน้องเอ๋ยแชมป์สิบเจ็ดสมัยของเราคนนี้วันนี้ให้ทุกคนไปพักก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันพวกเรา Davinci
ค่ะ
ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ